อยากซื้อของบำรุงผิวให้กับคุณแม่ครับ
ก็อยากจะซื้อเทียนหอมให้ เทียนหอมก็อาจจะช่วยผ่อนคลายเราได้
ซื้อพวกเครื่องสำอางนะครับให้เขาดูแลตัวเองครับ
อยากซื้อดอกไม้ให้แฟนค่ะ
หล่อไหมคะ
มากมากค่ะ
โอ้ยตายแล้ว อยากซื้ออาหารเสริมครับให้กับแม่แล้ว
ซื้อเครื่องออกกำลังกายให้คุณแม่ค่ะ
ก็จะซื้ออาหารเสริมเพราะว่าแฟนเนี่ยจะได้สุขภาพแข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆครับ
ได้ครีมบำรุงผิวครับ
ได้ผลิตอาหารเสริมของชัวร์ครับผม
นะคะ นี่ไฟเบอร์เป็นไฟ
ก็ให้ตัวเองให้ตัวเองให้ตัวเองได้ไหมคะ
จะเอาตัวนี้เลยครับให้แฟนนะครับ
คุณแม่เขาทำงานหนักครับ ผมอยากดูแลเขาคืนบ้าง เขาดูแลเรามาเยอะแล้วครับ
อยากจะให้มีความสุขมาก
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่เลี้ยงมาอย่างดี ส่วนแฟนก็ขอบคุณนะคะที่รัก
รักแม่ที่สุดเหมือนเดิม
ดูแลตัวเองครับก็ทำงานหนัก
รักแม่นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความรักผมนะครับทำให้ผมเนี่ยมีความสุขในทุกวันนี้ครับ